กราบเรียนเชิญครับ นักเรียนพนมมือครับ เมื่อท่านประธานในพิธีก้มลงกราบนักเรียนก็กราบตามนะครับ การดับเทียนหล่อเทียนที่ถูกต้องเป็นอย่างไรครับเรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเป็นนักเรียนนะครับ นี่ท่านอาจารย์พันศรีนะครับหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ที่เสียงหวานๆเนี่ยมีในที่การถ่ายทอด ถ่ายทอดเสียงนะครับ บังเอิญท่านอาจารย์เกิดปีน้ำน้อยพอดี นักเรียนก็ทยอยมาเนาะใครที่ยังไม่ได้ทำบุญครั้งที่แล้วเนาะ อย่าเป็นหนี้ธรณีสงฆ์นะครับหรืออย่าเป็นหนี้สงฆ์นะครับใส่บาตรได้เลยนะครับนักเรียน บางคนบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาร่วมอนุโมทนาอย่าอนุโมทนาบ่อยลูกเพราะได้บุญแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะ นักเรียนถ่ายรูปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆในจิตศรัทธาที่เป็นกุศลตรงนี้นะครับนักเรียนเนาะพวกเรา คุณเชื่อนะหลายคนพยายามมองไว้แล้วก็จำนะครับจำแล้วก็เอาไปไว้ทำในเมื่อยามไม่ต้องให้แก่เท่าถึงขนาดครูก็ได้ลูกนะครับมีที่ ธีรพลขุนนรงค์นะครับเขาได้ไปประกอบพิธีหล่อเทียนเข้าพรรษาที่บริษัทของเขานะครับเขาได้มาสอบถามครูว่า พ่อครับทำยังไงบ้างครูก็ได้อธิบายไปนะครับเขาบอกว่าดีใจมากๆที่ ได้เป็น แม่งานในการทำกิจกรรม ในโรงงานของเขานะครับเช่นเดียวกับนายกทั้งสองท่านนะครับที่ ปลื้มใจมากเลยครับเขาบอกว่าหนูนอนไม่หลับเลยครับกลัวจะทำไม่ถูกต้องหรืออ่าน รายงานไม่ถูกต้องทำขั้นตอนไม่ถูกต้องนะครับ การการทำกิจกรรมทุกอย่างไม่มีผิดมีถูกนะนักเรียนนะมีแต่ว่าควรหรือไม่ควรเท่านั้นเองเนาะนอกนั้นนอกนั้นไม่ไม่ต้องคำนึงถึงความถูกต้องนะครับหรือควรหรือไม่ควรเท่านั้นเองเช่นเดียวกันในชีวิตประจำวันของพวกเราก็เหมือนกันนะครับ ควรคำนึงถึงว่าควรหรือไม่ควรที่จะทำ ภาษาควรแก่การนะครับ ไปหลายวัดแล้วคุณยังแปลกใจเอ๊ะเป็นหนี้สงฆ์ได้ยังไงก็ท่านได้อธิบายให้ครูฟังมา พอบางคนก็เข้าไปใช้ธุระที่วัดบางคนก็ไปยืมของวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนนะถ้าไม่บูรณะไม่ปฏิสังขรณ์มันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองได้ถึงทุกวันนี้เพราะเรามีการทำบุญมีการบริจาคทานนี่เองจึงทำให้ บวรพุทธศาสนาเรายืนยงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ต้องทำมากมายเกินความจำเป็นนักเรียนนะทำบุญพอสมควร
เดี๋ยวจะใจเย็นไม่ได้โอ้โห มันเดินผ่านไม่ให้กันหน้าด้านจัดแล้ว
นักเรียนไม่ต้องอายมรรคทายกนะครับตอนนี้ท่านเอาถือขันมาแล้วนะครับ ลองน้ำใจศรัทธาจากพวกเราเนาะส่วนหนึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตรงนี้แหละลูกนะครับ อ่า <laughs> อ๋อหย่อนแก๊กละสามบาทห้าสิบตังค์ นักเรียนมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนักเรียนไม่ได้กะได้นะนักเรียนนะว่าทุกครั้งจะต้องทำบุญไม่ใช่นะครับนักเรียนแต่ให้พวกเราได้ร่วมกิจกรรมเท่านั้นก็พอใจแล้วนะครับได้ร่วมกิจกรรมก็พอใจแล้วนะครับส่วนจิตศรัทธานั้นเป็นเรื่องของจิตของพวกเราเอง ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปว่างแล้วก็มานักเรียนรับรองได้ว่าเทียนในนี้ไม่มีการเต็มนะครับ เราจะตั้งไว้ตรงนี้สองวันนะครับ นักเรียนจิตศรัทธาที่มัคคทายกพินิจนะครับถือขันถือบาตรรองไว้นะครับก็เป็นการที่จะได้เอาไปใช้จ่ายในกิจกรรมนี้จริงๆนักเรียนเนาะ นักเรียนจะเห็นว่าเทียนแผ่นก้อนขนมครกเนี่ยคุณก็ต้องไปซื้อมานะครับ ลองหล่อเองแล้วหล่อไม่ทันนะนะครับ ปัจจัยต่างๆหลายอย่างที่ต้องซื้อมานะครับเราก็เอามาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราจะได้ร่วมกันบริจาค เงินบางส่วนนะครับเงินบางส่วนจะนำไปบริจาคให้กับวัดอุโบสถสถารามเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจำนำพรรษาของพระสงฆ์ที่วัดอุโบสถสถารามที่มีด้วยกันทั้งหมดสิบสองรูปนะครับ ซึ่งทุกปีเราก็จะนำปัจจัยนี้ไปถวายให้กับท่านเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับตามจำนวนปริมาณของพระภิกษุสงฆ์ที่จำนำพรรษาในปีนั้นนะครับดังนั้นจึงเชิญชวนชวนนะครับนักเรียนนะถ้ามีปัจจัยเหลือใช้พอที่จะเจียดมาบวรพุทธศาสนาก็เชิญนะครับนักเรียนนะและเชื่อว่าการทำบุญในอานิสงส์เรื่องของการหล่อเทียนเข้าพรรษานะครับนักเรียนจะเห็นนะเทียนจะมีผิวเนียนมากนะครับใครอยากมีผิวเนียนเหมือนเหมือนเล่มเทียนก็มาหล่อเทียนกันใครอยากมีสติปัญญาโชติช่วงชัชวาลเหมือนกับเทียนที่จะส่องสว่างในโอกาสต่อไปนะครับนักเรียนก็มาทำบุญร่วมกันนะครับหล่อเทียนเข้าพรรษาด้วยกันและยังเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนักเรียนเนาะเราเห็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับจากก้อนเทียนหลายๆก้อนที่เราเอามาหลอมละลายในกระทะใบเดียวกันแล้วก็เทลงไปในแบบหล่อแบบเดียวกันนะครับนั่นมันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่ามาจากความสมัครสมานสามัคคีเนาะถ้าใครมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญนักเรียนนะไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะครับการจะบริจาค บำรุงบวรพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องไม่น่าอายนะครับและการบริจาคนั้นขอให้ สู่ที่นิพพานนะครับบุญกุศลใดๆที่เคยทำมาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึง ขณะนี้ขอให้บุญกุศลนั้นจงตอบสนองกับพวกเรานะครับ นักเรียนที่รออยู่ก็ยังไม่ต้องรีบนะครับนักเรียนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับจะได้เรียน เรียนอย่างมีความสุขไม่ต้องมากังวลเออเขาเขาเขาเก็บเทียนได้ยังเขาเลิกรอท่านที่เป็น นิ้วนะครับ
มันละลายถ่านเลยนะเทียน
น้องนักเรียนเนาะครูร่วมอนุโมทนากับพวกเรานะครับนอกจากครูจะ ดูแลในส่วนนี้แล้วก็มีท่านนายกทั้งสององค์การทั้งสองท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับ ครูดีใจนะครับที่มีนักเรียนมาร่วมกิจกรรมกันหนาแน่นนะครับและมองกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญของพวกเราหลายคนสอบถามว่าอาจารย์คะปีนี้มีการหล่อเออเพิ่งเคยได้ยินนะครับน้ำตาเทียนมันจี้ออกมา จริงๆแล้วระวังน้ำตาเทียนจะกระเด็นออกมานะครับ เพื่อนบอกว่าจี้ เอาใส่อีกลูกพี่ปวสช่วยหยิบเทียนใส่เลย เมื่อร่วมกิจกรรมแล้วนักเรียนก็กลับเรียนตามปกติแล้วลูกเนาะนะครับขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพวกเรานะครับนักเรียน
จะถึงไหมเนี่ยวราพรนะเอาเก้าอี้ไหม
ใครที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญก็เชิญนะครับนักเรียนใครที่มีเป็นจิตเป็นกุศลนะครับผลบุญตรงนี้ อาจเชื่อได้ว่าจะส่งให้กับพวกเราได้พบแต่สิ่งดีๆเนาะ
นะครับ
นะครับ
เรียน
เออถ้าจะทำบุญเดินมาที่พี่นินเลยลูกพี่นินเดินไปหาน้องกันเลยครับ
รอหน้าห้องเลยเลยผม
เมื่อวานนี้อาจจะไม่พร้อมนะครับที่บอกที่เข้าแถวอาจจะไม่พร้อมตอนนี้พร้อมแล้วก็
เรียนต่อนะ
ร่วมด้วยช่วยกันลูกถ้าจะบริจาคคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อ
ก็วงจรนั่นแหละเขียนแบบ ใน
เอาไปใช้จ่ายในนี้แหละนะครับนะนักเรียนแก๊สก็ต้องไปซื้อมานะครับ
เรียน มันเครียดเหรอเรียนเนี่ย
เทียนที่ตัดอยู่นี้ก็ต้องไปซื้อมานะครับเพื่อได้เอาในบางส่วนเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้บางส่วนนะครับนักเรียนขณะนี้
เรียนกับผมนี่มันเครียดมากเลย
ได้รับแจ้งจาก สำนักงาน วัฒนธรรมและพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานีให้เราเป็นเจ้าภาพ ในการ ทำบุญเก้าวัดที่วัดพิชัยนะครับประมาณวันที่สี่สิงหาคมนะครับเดี๋ยวจะได้คัดเลือกแผนกชั้นปีอีกแล้วนะครับว่าแผนกชั้นใดที่โชคดีจะได้ไปทำบุญเพลนะครับทำบุญตอน สิบเอ็ดนาฬิกานะครับที่วัดพิชัยร่วมกับคณะกรรมการองค์การวิชาชีพทั้งสิบชมรมนะครับที่จะต้องเป็น ตัวหลักในการทำบุญเก้าวัดนะครับ ดังนั้นก็เชิญชวนนะครับ นักเรียนใครจะทำบุญนะครับเดินตรงมาตรง พระสงฆ์เลยนะครับเอ้ยโทษทีพระพุทธรูปเลยนะเรียนนะ เอาพี่นินเรายังไม่ได้อนุโมทนาเทียนเลยเนาะ แต่แต่ไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ทันแล้ว เชิญชวนนะครับนักเรียนเนาะ นะนักเรียน ข้อนี้สำคัญนักเรียนนะการเรื่องเป็นหนี้สงฆ์เนี่ยสำคัญมากนักเรียน ใครที่เคยไปวัดวาอารามมาแล้วนะครับไปใช้ห้องน้ำก็ดีไปเช่าของมาก็ดีนะครับนักเรียนถ้านักเรียนยังไม่เคยใช้
ทำบุญเป็นด้วยเหรอชุดเนี้ย เออรอเดี๋ยว
มันจะเป็นหนี้นะครับ
กุญแจ มันอยู่บนโต๊ะผมตรงลำโพงอะ
เป็นหนี้อย่างไรนักเรียนเราใช้พระล้างห้องน้ำเนี่ยมันบาปนะนักเรียนเนาะเราเคยไปที่ไหนมาก็ช่างนะครับไปวัดไหนมาก็ช่างถ้ายังไม่ได้เคยใช้หนี้สงฆ์นักเรียนอนุโมทนาตรงนี้เลยนะครับ
ไอ้บอย
นะหรืออธิษฐานจิตเลยว่าเป็นหนี้สินต่างๆที่เดียวในบวรพุทธศาสนาขอให้หนี้สินนั้นจะหมดกันนะครับ และเวลาทำบุญทุกครั้งขอให้อธิษฐานเหมือนกับนางผุสดีนะครับนางผุสดีอธิษฐานอยู่แปดข้อนะครับ
เนนคำมาแล้วเหรอ หลักฐานยังดีเลยนะ
เกิดมาให้รูปสวยเกิดมาให้รวยทรัพย์เกิดมาให้รับปัญญานะครับมีปัญญาเลิศกว่าคนอื่นนะครับนอกจากนั้นยังอธิษฐานว่าขอให้มีโอกาสได้ช่วยคนตกทุกข์ได้ยากนะครับขอให้ มีโอกาสได้ทำความดีและมีศีลธรรมประจำใจนะครับท่านไม่ได้ขออะไรเลยนะครับและสิ่งหนึ่งที่ท่านขออย่างชัดเจนคือขอให้พบพระพุทธศาสนาทุกภพทุกชาตินะครับนางผุสดีซึ่งเป็นแม่ของพระเวสสันดรนะเนาะคงจะจำได้นะครับในเรื่องเทศมหาชาติทั้งสิบสามกันกันสุดท้าย ของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นมหาบุญนะครับเป็น มหาบุญบุญอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะจุติมาเป็น เจ้าชายสิทธัตถะนะเนาะ ผมเคยได้ยินมั้งนะครับไปวัดมาคงได้ยินเนาะนักเรียนนักศึกษาที่ว่างเว้นจากตารางสอนนะครับเรียนเชิญนะครับแวะเวียนกันเข้ามานะครับนักเรียนหมุนเวียนเปลี่ยนกันเข้ามาถ้าอย่างมัวช้านะครับวันเวลาไม่ค่อยท่าวารีไม่ค่อยใครการทำบุญก็จะไหลไปตามเวลาเนาะขอการทำบุญครั้งนี้จงประทานพรจงประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตสิ่งใดที่เป็นไปตามรองของธรรมไม่ผิดต้องไม่ผิดตามกฎหมายนะครับขอให้สิ่งนั้น ให้จงบันดาลกับพวกเรานะครับนะอ้าวมาเลยลูกนะครับกลุ่มนี้เคยทำทุกปีนี่สองปีที่ผ่านมาและไม่เคยขาดเนาะจำได้เลยนะครับตั้งใจกันมาแต่บ้านนะครับตั้งใจ